Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมนะจะมา unboxing นะสินค้าตัวหนึ่งนะ ซึ่งมาจากร้าน JUNXBOYD นั่นเองนะซึ่งนะฮะร้าน JUNXBOYD เนี่ยเป็นร้านขายนะอุปกรณ์ fingerboard นะฮะที่ มีทั้ง ramp นะแล้วก็มีอุปกรณ์พวกไขควง truck อะไรแบบนี้ด้วยนะฮะและที่สำคัญคือสินค้าที่เขาเป็นสินค้าเปิดตัวของเขาเลยเนี่ยคือ เรียวนั่นเองนะฮะซึ่งบิมว่าหลายๆคนก็พออาจจะเคยเห็นนะถ้าบิมแกะกล่องมาเนี่ยทุกคนอาจจะเคยเห็นรูปหน้ารูปตาของเรียวของเขานะซึ่งบอกเลยว่ามัน special มากๆ แล้วก็ คือถ้าได้ดูออกมาแล้วคือแบบเฮ้ยดีอะเอาเป็นว่าวันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยดีกว่าว่าที่ร้าน JUNXBOYD เขาส่งอะไรมาให้กับบีมนั่นเองนะฮะไป นี่ ก็คือ นี่นะพี่เขาก็เป็นแบบ เขียนข้อความมาให้นะฮะ นี่ เขียนว่า to board beam นะฮะ Let fun JUNXBOYD นั่นเอง น่ารักมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นโลโก้ของเขาเป็นสีสันของแบรนด์ของเขานะฮะ อ่ะ โอเค โอ้ โห พี่เขา แพ็คมาแบบ หนาแน่นและแน่นหนามากนะฮะ เราจะแกะกัน ว้าว วู้ จะบอกว่า โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวกันนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก อะไรวะ ดึงไม่ออก คือพี่เขาติด cable tie มาด้วย คือตรงนี้เห็นปะมันมี cable tie ล็อกอยู่กับกล่องอะ เลยดึงไม่ออกก็เลยแบบอะไรวะ เดี๋ยวต้องตัด cable tie ก่อนนะฮะ ไม่งั้น เอาล่ะ งั้นเรามา โห พี่เขาให้มาเป็นเซตนะฮะ โอ้ เดี๋ยว ตัดดีๆก่อน เอาละโอเค ว้าว มันมาเป็นเซตทุกคน นี่นะฮะ มันมาเป็นเซต คือ อันนึงเนี่ยเป็น L real นะ ถ้าคนส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่า L real เพราะว่ามันเป็นตัว L นั่นเองนะฮะ และอันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นไอ้นี่โฟมติดนี่ฟิล์มว่ะ โฟมติดตรงนี้นี้นะเพื่อเวลาเราเล่นอ่ะมันจะได้แบบ ไม่เลื่อนไม่ถลายนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เราจะเรียกว่า square rail นะคะหรือว่าเป็น rail สี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะเป็นราวเหล็กสี่เหลี่ยมนะฮะแบบนี้เขาจะเรียกว่า มันก็เป็นแบบเหมือน low หน่อยนะเป็น low square rail นะฮะซึ่งหมายความว่ามันเตี้ยนะฮะเป็น rail ที่เตี้ยนะฮะก็เล่นโอเคอยู่นะฮะ เดี๋ยวขอแงะอันนี้ออกมาก่อนน่าจะเป็น ไอ้เจ้าตัว ที่ไว้กันลื่นนั่นเองนะฮะ โหแต่พี่เขาทำมาดีอยู่นะดูดิ มีการแบบเนี่ยติดมา แบบนี้นะฮะ ใช้ได้นะ โอเคเดี๋ยวขอแกะก่อน JUNXBOYD fingerboard นะฮะ อันนี้โอ้ติดอันนี้ด้วย cable tie แบบนี้ด้วย แต่ว่าถ้าเราจะเล่นเราก็ต้อง ตัดออกนะจ๊ะ เราจะลองเล่นอันนี้ดูแล้วกันนะฮะ เขาให้ไอ้นี่มาด้วยอ่ะ เป็นแบบเป็นน็อตเป็นสกรูน็อตแบบนี้ด้วยอ่ะนี่ เนี่ยเป็นน็อตสกรูน็อตแบบเนี้ยคือเอาไว้ทำอะไรรู้ไหม ถ้าสมมติว่าใครแบบจะเอาตัวเจ้า rail ตัวเนี้ยไปยึดกับ เขาเรียกอะไรอ่ะไปยึดกับโต๊ะใช่ป่ะก็แค่ไขลงไปมันก็จะยึดติดแบบว่ามันไม่ขยับนะฮะหรือว่าใครอยากจะแบบ create จัดนะฮะเอาไปติดกับ ฝาประตู ดึงได้เลยนะฮะเนี่ยเฮ้ยมันเจ๋งนะเอาไว้ดึงฝาประตูได้เลยนะเนี่ยอ่ะเลิศอ่ะโอเคมีสกรูตรงนี้มาให้นะฮะแล้วก็เป็นที่กันลื่นนะฮะก็จะเป็นแผ่น สี่เหลี่ยม แบบนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเหมือนพวกแบบที่กันลื่นแบบพวกเก้าอี้โต๊ะเลยนะน่าจะเป็นแบบนั้นเลยไม่ใช่ลิปเทปนะฮะเป็นเหมือนเป็นโฟมกันลื่นเลยนะฮะ เป็นแผ่นกันลื่นแบบนี้ โอเคแล้วก็มีสติกเกอร์ให้นะคะ1อันนะคะ อ่ะเป็นลูกกระตา โอเค เอาล่ะจริงๆอยากลอง2อันแหละแต่ว่าเดี๋ยวเรา ลองติดอันนี้อันนึงก่อน นะฮะ ว่า เล่นแล้วเป็นยังไงแต่เดี๋ยวขอติดก่อน เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันก่อนนะฮะเสียงเคาะ มันก็คือเหล็กนั่นแหละมันก็คือเส้นเหล็กนะฮะน้ำหนัก ก็โอเคนะฮะน้ำหนักโอเคนะฮะแต่เดี๋ยวเราลอง มาสไลด์ดูสิ โอ้โอแต่จะบอกว่ามันก็ไม่ได้แบบกันลื่นได้ขนาดนั้นนะ คือทุกคนดู มันก็ยังสไลด์ได้ ได้อยู่นะเพราะถ้าเล่นบิมว่า นะน่าจะมีเลื่อนคิดว่า ตัวด้านล่างติดเป็นถ้าใครมี grip tape นะเศษ grip tape ที่ไม่ได้ใช้นะบิมว่าเอามาติดใต้นี้ น่าจะ work กว่านะฮะอันนี้มันยังแบบลื่นๆอยู่นะแต่ไม่รู้เป็นที่โต๊ะบีมหรือว่าเป็นที่กันลื่นนะแต่บีมว่า มันไม่ค่อยติดอะถ้าใครแบบว่ามี grip tape ก็ติด grip tape ดีกว่าน่าจะไม่ค่อยลื่นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองมาสไลด์ดูก่อน โอ้มันลื่นแฮะ ความยาวมันอาจจะสั้นไปหน่อยแต่ ก็ได้นะได้อยู่ แต่ติดอย่างเดียวเลยบิมว่าที่กันลื่นมันไม่ลื่นมันไม่กันลื่นมันลื่น นะฮะเวลาเล่นมันอาจจะแบบนิดนึงจริงๆถ้าใครมีแบบว่า grip tape นะ แนะนำ เอาไปติดดีกว่านะ มันลื่นนะฮะอ่ะโอเคอันนี้ผ่านไปแล้วเราไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Aerial นะฮะ ตัว Aerial ก็หน้าตาเหมือนกันเลย หมายถึงว่าไอตัวแผ่นกันลื่นอะเหมือนกันเลย นะฮะ เขาก็ให้มาเหมือนกันนะฮะ โอ้โอแต่ว่า สติกเกอร์โอ้สติกเกอร์จะมี3อันนะฮะ รู้สึกมันเหมือนอะไรนะ เหมือนกรอบรูปเลยสักอย่างเลยนี่เป็นอันนี้1อันนะฮะแล้วก็เป็นอันนี้ แล้วก็เป็นอันนี้ มี3แผ่นนะคะ แล้วก็มีที่กันลื่นมาให้เหมือนเดิม3อัน อันนี้มี3อันเพราะว่ามันมี3อันนะฮะแต่เราคิดว่าถ้าติดมันต้องลื่นแน่ๆแต่เดี๋ยวเราลองก่อน เราต้องลองก่อนนะฮะ ร้านนี้แจก cable tie เยอะมาก เฟี้ยวนะรู้สึกเหมือนแบบซื้อเอาไว้ ติด cable tie เราก็ติดนะฮะกันลื่นเสร็จแล้ว เหมือนกัน <laughs> มันก็ลื่นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอันนี้อาจจะน้ำหนักหนักกว่าแต่จะบอกว่าอันนี้สูงมากนะสูงมากดูดิ สูงเท่าแผ่นเลยอะ สูงมากน่าจะประมาณสัก90 มิลได้ไหมสูงมากเป็นเรียวที่สูงมากกระโดดทีนี้ถ้าใครแบบ ollie ไม่สูงหรือ kickflip ไม่สูงนี่อาจจะไม่พ้นนะฮะ เป็น aerial นะฮะ เดี๋ยวเราลองกระโดดดูก่อน สูงได้ใจ <laughs> เดี๋ยวต้องกระโดดสูงๆไป อ่ะได้อยู่ ไม่ได้ละเอาใหม่ อู้ อ่ะมันก็ได้นะ แต่ว่าอุ๊ย มันเลื่อน แต่เราว่าโอเคนะคะวัสดุทุกอย่างเราว่าพี่เขาก็ทำมาดีนะฮะก็คือแบบมีเขียนคำว่า จังอะไรวะ เออใช่ JUNXBOYD fingerboard นะฮะ เออเขียนว่า JUNXBOYD เฉยๆนะฮะก็แต่เราว่าคือเขาทำออกมาดีนะคือทั้งเรียวทั้งอะไรพวกนี้คือดีมากคือต้องบอกว่าวัสดุที่ใช้มันก็คือเป็นเหล็กที่แบบอ่ะเล่นแล้วมันก็ได้ feel อยู่นะฮะเล่นแล้วได้ feel แต่ติดอย่างเดียวคือ ที่กันลื่น มันไม่กันลื่น มันลื่นมากทุกคน <laughs> แนะนำ grip tape ติดนะน่าจะกันลื่นได้ดีกว่านะคะแต่โดยรวมแล้วบิมว่าทำออกมาดีเลยค่ะแล้วก็อยากจะบอกพี่คนที่ส่งของมาให้บิมมากว่าพี่รู้ได้ไงว่าบีมชอบสีม่วงทุกคน <laughs> พี่รู้ได้ไงบีมชอบสีม่วงคือบีมชอบสีม่วงมากและคือเฉดนี้คือแบบ มัน touch ใจมากมันโดนใจมากคือชอบสีม่วงนี้มากมันเลิศเลยเพราะว่าดูสิดูแผ่นบีมก่อนก็สีม่วงใช่ไหมเออ นะฮะก็ ถือว่าโอเคเลยนะคะแล้วก็สีถูกใจมากแล้วก็ ให้ดู detail นิดนึงนะคะก็ดูสิเขาจะมีการเล่นลายเล่นเฉดสีนะคะแบบเป็นแบบ สะบัดสะบัดสีนิดนึงนะฮะ ทำออกมาดีเลยนะคะก็สำหรับนี้นะพี่ต้องขอขอบคุณร้านพี่ JUNXBOYD นะที่นะส่งของนะดีๆแบบนี้นะฮะมาให้บีมนะได้ทดลองเล่นนะฮะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะสินค้านะฮะทั้งเรียวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็สามารถนะฮะไปที่ Facebook ของพี่เขาได้บีมจะทิ้งนะฮะ Facebook เฟซทุยลิ้นพันกัน ทิ้ง Facebook พี่เขาไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะคะก็ไปสอบถามแล้วก็ติดตามกันได้นะคะก็สำหรับร้าน zlaqshop นะฮะก็นะมีสินค้ามาใหม่นะคะก็คือ Skull Fingerboard นั่นเองนะฮะกับ Line นะฮะ New Graphic 2021 นั่นเองนะที่เพิ่งมาเลยแล้วก็มีสต็อกพร้อมส่งอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในเดือนหน้านะก็จะมีนะ Black River แล้วก็ Dynamic นะฮะมาถ้าใครนะฮะรอ2ตัวนี้ก็ปูเสื่อรอไว้ได้เลยนะฮะสินค้านะกำลังจะมาอย่างแน่นอนนะก็สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ thank you for watching ค่ะ